สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูขั้นตอนการทำกาแฟนะคะ ของร้าน Street Coffee ของค่ะของน้องเกมทำเป็นคนทำนะคะ ใช้กาแฟกี่ออนคะคุณพี่
อ่อน
สี่สิบหรอ สี่ออน
สามสามจุดห้า
สามจุดห้าออน นี่นะคะ เราจะกลั่นกาแฟ สามจุดห้าออน แล้วก็ใส่อะไรอีกคะแม่ นมเท่าไหร่คะ
ไม่บอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรของทางร้าน
อุ๊ย ทำไมต้องห่วงขนาดนั้นล่ะแม่
ไม่บอกนะ
นมหรือนมอะไรคะ
ใช้นมนกเหยี่ยวนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ
อ๋อ
ใช
อย่างละแก้ว
่
อย่างละสี่สิบมิลลิเมตรค่ะ ทำไมต้องห่วงสูตรอะไรขนาดนั้นล่ะแม่ หนูซื้อสูตรมาเองเหรอ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่เลยใช่ไหมแม่ลี พร้อมเสิร์ฟอะไรอย่างงี้ มันคือเมนูคาปูชิโน่เย็นนะคะ แล้วก็จะใส่ฟองนมด้วย อ่ะ ซักฟองนมค่ะ อุ๊ย เหมือนเลยแม่ น้องเกมชักบ่อยใช่ไหมล่ะ
ที่ฟองให้เป็นฟอง
ตีนมให้เป็นฟองสวยๆใช่ไหม โอเคนะมุบะ สุดท้ายก็คือปิดฝา พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาในราคา สามสิบห้าบาทใช่ไหมแม่
ได้แล้ว
บ๊ายบายนะคะ ชมใหม่ค่ะ